ทำไมทหารเขมรถึงเตรียมตัวเป็นผู้รีวิวปืนกลรุ่นนี้ และปืนกลรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเป็นข่าวยืนยันแล้วนะครับว่ากองทัพอากาศไทยเตรียมจะส่งนะครับเครื่องบินรบโจมตีแบบเบานะครับแบบ เอ ที หก ที เอช Wolverine ไปทำการถล่มกัมพูชาในเดือนสิงหาคม ซึ่งอย่างแรกตามสเปคเนี่ยเครื่องบินรบรุ่นนี้สามารถติดตั้งปืนแบบนี้ได้นะครับ เป็นปืนแบบ เอช เอ็ม พี สี่ร้อย นะครับใช้กระสุน สิบสองจุดเจ็ด หรือ จุดห้าศูนย์ แคลนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าจากวิดีโอการทดสอบเนี่ยอาวุธขนาด จุดห้าศูนย์ แบบนี้นะครับที่ติดบนเครื่องบินรบเนี่ยนะครับเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพมาก สามารถยิงทำลายทหารราบนะครับและยานเกราะต่างๆได้อย่างสบายๆนั่นเอง เรียกได้ว่าเป้าหมายที่เป็นทหารราบและยานเกราะนะครับบอกตรงๆว่าถ้าเจออาวุธแบบนี้เข้าไปเนี่ยเสียหายหนักแน่นอน โดยเฉพาะรถถัง ที ห้าสิบห้า นะครับและยานเกราะแบบ บี เอ็ม พี ที่กัมพูชามีใช้ในยุคโซเวียตนั่นเอง เห็นได้เลยนะครับว่าสามารถยิงทะลุได้แบบนี้เลย ซึ่งความน่ากลัวของเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับที่กองทัพอากาศไทยเรามีใช้และเตรียมการใช้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินที่สามารถทำการสนับสนุนทหารราบได้ดี เพราะเป็นเครื่องบินแบบใบพัดนะครับสามารถตีวงล้อมกลับมาสนับสนุนภาคพื้นดินได้สะดวกกว่า เอฟ สิบหก นั่นเอง ที่สำคัญเป็นอากาศยานที่เทียบเท่ากับเครื่องบินรบ สี่จุดห้า นะครับยังติดตั้งจรวดแบบ Hellfire เอาไว้ทำลายยานเกราะได้อีกด้วย แต่อาวุธหลักๆเนี่ยนะครับก็คือปืนกลแบบ จุดห้าศูนย์ ที่ติดไว้ข้างล่างเนี่ยก็เพียงพอในการทำลายทหารราบและกองกำลังข้าศึกได้ เนื่องจากสามารถทำการยิงจากอากาศสู่พื้นดินนะครับสามารถกวาดล้างทหารราบที่อยู่พื้นดินได้อย่างง่ายดายและถ้าโดนเข้าไปเนี่ยบอกตรงว่าร่างกระจุยนะครับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้เนี่ยอเมริกาเป็นผู้ผลิตนะครับกองทัพอากาศไทยเป็นผู้วิจัยและต่อยอด และเขมรเตรียมเป็นผู้รีวิวตามรอยกริเพนนั่นเอง แต่กริเพนผลิตจากสวีเดนนะครับ